โอ้ បងស្នែងដេកគេแล้ว ស្នែងเนี่ยนายเฮซู
ไม่ธรรมดา มุมหมาน มุมหมานตรงนี้ มาลุ้นกัน
ตะวันไปอีกแล้วครับ ตอนนี้จะโดนเมื่อกี้โดนเก้าอี้เนาะ ต่อไปจะเป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะนักเรียนนะ มันจะอยู่ในโต๊ะนักเรียนหรือลิ้นชักนั่นแหละ <laughs> เอา สู้ต่อไปเด้อนะครับ ผมก็ในฐานะที่มาจับไมค์ตรงจุดนี้ ผมไม่รู้เป็นไร ผมเห็นไมค์แล้วมันเหมือนลูกอม จับแล้วไม่ปล่อย <laughs> สนม
โอ้
โอ้ คุณเอไทยยืน ก็ยืนจับไมค์ จับไมค์มันเองนะ จะจำบังมีปรุงมีมัน
ฝนก็ริน
สนายมือยึด ในฐานะจับไมค์ อ่ะ បាទ បងប្អូនអើយ สู้ๆ បាទ ต่อไป มีกองเชียร์อยู่เยอะแยะเลย
เจอแล้ว เจอแล้ว ดูแหที่ 2 ฮะ แหที่ 2 อืด อืด แค่ตา แค่นี้ ตา แค่นี้
ถ้า
ตา แค่นี้
ไม่ใช่ปลาหวาน
แค่นี้ แค่นี้
เพราะว่าปลาหวานเอาแต่โซเรียพอรอบ แหที่ 2 แกจับไมค์ผม
ดูตา
เอาไหม
เสื้อเหลืองฮะ
ปลาคุ้ม ปลาคุ้ม
โอ้
ปลาคุ้มแกจับ ไม่ ให้ปลาคุ้มจับไมค์เลย ผมจะหว่าน
เดี๋ยวไปดูแหที่ 2 ตาดูก่อน
นี่วะ ปลาได้มารักคนดีๆ เอา បងប្អូន สู้ต่อไป มาจากเพลงสู้ๆ เนาะ បាទ เอา มาสู้เด้อ นี่ บ่จังบ้านอื่น แหที่ 2 จากเซซอให้ បាទ โอ้ มาชอบภูมิทัศน์ตรงเตรเมนเตนเลย បាទ ត្រូវ បាទ នេះត្រូវជាបេเนาะ ตะวันบอกลิงลีก็จะเกิดត្រូវแล้วก็เป้ បាទ เมื่อนี่มีแต่ត្រីនេះល្អល្អเลย បាទ ដាក់ធុងថោទៀតណា មិនធម្មតាអើយ បើដាក់ប៊ូតងាប់เลย เริ่มរួចទេ ប៉ាទាញដៃ <laughs> ជាប់
ดูตาเสื้อเหลือง
เอา สู้ต่อไปครับ เอา เล่นกันต่อไปเนาะ แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนนะที่มานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 9 โมง 7 นาทีนะครับ 9 โมง 7 นาทีเองนะครับ ไม่
นะตา สนม
เวลาเหลือเยอะเลยนะครับ จะมีช่องยูทูบมา
ตาบอกว่า
วันนี้สรญาติติดนะ ติดของคุณเพลิงอยู่สุรินทร์
คือเขาว่า
นะครับ ติดของคุณเพลิงเนาะ ไม่งั้นก็จะมีช่องยูทูบมากันหลายท่านนะครับ ติดอยู่ที่สตึกก็มี แล้วก็คูเมือง ทางนู้นก็มี แล้วก็ลำปลายมาศ วันนี้ลงเยอะครับ ลงเยอะครับ ลงเยอะ ช่องยูทูบเรากระจายเกลี้ยงเลยนะครับ แบ่งหน้าที่กันไปทำธุรกิจของท่านเองนะครับ นะครับ
โอ้ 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 <laughs> นี่
โอ้ นี่ แต่สอบาท
นี่ ยกแทบไม่ไหวนะ
จุดนี้นี่หมด หมด ยับเลย เอาเลย เชื่อผม แต่ว่านี่ผมจะดี จริงๆ เนี่ย แอบมานี่นะ ขยับเรือ ขยับแพ ขยับแพได้ ขยับแพได้นะครับ แต่ตัวช่วยไม่มีนะครับ ตัวช่วยไม่มี ขยับแพ ขยับแพไม่ไกลจากที่จุดที่เดิมนะครับ แต่อย่าข้ามคนอื่นไปนะครับ ขยับได้แต่ห้ามข้ามเนาะ จุดตำแหน่งที่เราอยู่นะครับ ขยับได้แค่นิดๆ หน่อยๆ นะครับ
ตรงนี้หมานเลย
ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ข้าม 46 47 ไปนะครับ ตำแหน่งก็ปรับเปลี่ยนกันได้เนาะครับเนาะ อยู่ภูมิทัศน์ของท่านนะครับ ผู้หมวดได้อะไรเนาะ ห่างขนาดนั้น โอ้ คุณเชอนะครับ ได้คุณเชอมานะครับ โอ้โห
คุณเชอนะ
ผู้ใหญ่
แต่รู้ได้คุณเชอมานะ
หมวดนะครับ เอามาเลยครับ เอาไอ้นี่เลย ผมว่าอย่าโยนให้มาตรงนี้นะ ให้ตะวันวางถูกอีก <laughs> เป็นความสนุกสนาน เป็นการกองเชียร์ของเรานะครับเนาะ มาก็ใหญ่จับไม้โอ้ยใหญ่
เดียวฮะ ไม่มีตัวช่วย
អរគុណច្រើន បងប្អូនបានមករួមด้วยช่วยกันนะครับเนาะ ผู้นำเองก็เป็นผู้นำที่รอลูกหลานมืองานวัดเลย เจริญ เจริญ បាទ អរគុណច្រើន បាទ បានមករួមបុណ្យជួយគ្នាទាំងខាងผู้นำ ស្រុកសង្កេតជឿនខ្លួនឯង បាទ បាទเนาะ นะครับ ก็ไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน ก็ตอนนี้เราก็อยู่ฝั่งนี้ เราก็เดินไปนู่นไม่ได้นะ เพราะว่า นะครับ มาดูช็อตเด็ดนะครับ ช็อตเด็ด ตอนนี้ตะวันก็ไม่ไปทิศตะวันออกเนาะ เอามุมนี้ก็ได้เนาะ ยังไงมันก็หมาน แห่ตะนาย แห่ของตะนายแห่สูง ว่ายังไงมันก็โดนเลย นะครับ แล้วนะครับ เอา รอลุ้น รอเชียร์ รอชมนะครับ